ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมีอะไรมาบอก นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับแหนม แม่ผมซื้อมาจากเชียงใหม่ครับ ของฝากจากเชียงใหม่ โอ้โห แต่ผมแกะครั้งหนึ่งแล้ว ผมไม่อยากจะแกะเลย กลับมาโอ้โหโคตรหิวข้าวเลย ดู น่ากินไหมครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ยางนะครับ โอ้โห มัดไว้เยอะชิบหาย กลัวแกะบ้าง ดูนะครับ โอ้โห มีอีกชั้นนะครับ ดูนะครับ ดูดีๆนะ แม่งอันแค่เนี้ย ทำมาทำควยเลยเนี่ย โอ้โห ผมแบบ ดูนะครับ แค่เนี้ย ผมแบบหมดคำบรรยายเลย ผมก็ฝากหน่อยนะครับ ผม โอ้โห หมดคำจะพูดเลยจริงๆ ผมฝากหน่อยนะ ทีหลังก็ทำให้มันใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ผมกินสองคำก็หมดแล้วเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม